ชื่อร้าน Crystal crorus ค่ะเอ่อสินค้าที่เด่นที่นี่ก็คือเป็นสเปรย์อาบน้ำแห้ง ก็คืออาบน้ำโดยไม่ต้องใช้น้ำฉีดฉีดแล้วก็ผ้าลูบๆได้เลย แล้วตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวเซรั่มด้วยใช้คู่กันได้ ตัวนี้จะทำให้ขนนุ่มและขนเงานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแชมพูที่เด่นก็คือจะมีเป็นแก้ขนร่วง แก้คัน แก้คันตัวนี้มันรักษาโรคผิวหนังด้วยแล้ว น้ำยาตัวนี้เหมือนน้ำยาถูพื้นไม่เหนียวไม่เหนอะคือฉีดแล้วแห้งไปเลย แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ anti dog ป้องกันฉี่ คือสำหรับสุนัขที่ เราห้ามให้เขาไปฉี่บริเวณนั้น เราตัวนี้ไปฉีดได้ คือเขาได้กลิ่นแล้วเขาจะไม่มา